สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ หรือ BIOSECURITY ของฟาร์มค่ะ ระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ คือมาตรการที่ทางฟาร์มจัดทำขึ้น เพื่อควบคุม ป้องกัน ลด และทำลายเชื้อโรคเข้าสู่ฟาร์มและออกจากฟาร์ม เริ่มต้นจากการจัดวางผังฟาร์ม ให้บ้านพักและพื้นที่เลี้ยงสัตว์แยกออกจากกัน และมีรั้วกั้นรอบๆฟาร์ม อาจใช้รั้วคอนกรีตเพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับฟาร์ม และสัตว์พาหะเข้าไปในฟาร์มได้ หรือใช้รั้วเมทัลชีทก็ได้ค่ะ กรณีฟาร์มขนาดใหญ่จะมีรั้วกั้น2ชั้น คือรั้วกั้นฟาร์มภายนอก และรั้วสำหรับล้อมรอบโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ค่ะ สำหรับเกษตรกรรายย่อยสามารถใช้รั้วไม้ก็ได้ค่ะ ซึ่งต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพในการควบคุมสัตว์และบุคคลเข้าออกฟาร์มค่ะ บริเวณหน้าฟาร์มจะมีป้ายบ่งชี้เพื่อป้องกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าฟาร์ม เช่น ป้ายห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต กรณีมีเหตุจำเป็นต้องเข้าฟาร์ม จะต้องจัดให้มีการทำลายเชื้อโรคของยานพาหนะและบุคคลที่จะเข้าฟาร์ม เช่น บ่อน้ำยาฆ่าเชื้อโรค หรือจัดให้มีเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับยานพาหนะที่จะเข้าฟาร์ม ทั้งนี้จะต้องคำนึงถึงน้ำยาฆ่าเชื้อที่ใช้ ชนิดของเชื้อโรค และเวลาสัมผัสของพื้นผิวกับการฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะ จัดให้มีอ่างน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสำหรับบุคคลที่จะเข้าไปในฟาร์มหรือพื้นที่เลี้ยงสัตว์ค่ะ กรณีฟาร์มขนาดใหญ่จะจัดให้มีห้องอาบน้ำและฆ่าเชื้อโรค รวมถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเข้าพื้นที่เลี้ยงสัตว์ค่ะ จัดให้มีแบบบันทึกการเข้าออกของบุคคลและยานพาหนะภายในฟาร์ม ห้องเก็บอาหารสัตว์จะต้องปิดมิดชิดป้องกันสัตว์พาหะเข้าออกได้ และมีแผ่นพาเลทรองเพื่อป้องกันความชื้นมายังกระสอบอาหารได้ค่ะ จัดให้มีการแยกขยะและจัดให้มีถังขยะแบบมีฝาปิดด้วยนะคะ หมั่นรักษาความสะอาดภายในฟาร์ม เพื่อจะช่วยป้องกันสัตว์พาหะ เชื้อโรคที่จะเข้ามาสู่ฟาร์มได้ค่ะ พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค ระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ ถือเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันโรคเข้าสู่ฟาร์มสำหรับทุกๆฟาร์มนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ